สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ วิธีการทำกับดักปลาซิวนะครับ นี่ครับก็จะมี อุปกรณ์เรานะครับ2ขวดนะครับเป็นขวดน้ำอัดลมเล็กกับขวดน้ำอัดลมใหญ่นะครับ นี่ครับวิธีการทำครับเราก็จะทำการเจาะรูนะครับ ขวดน้ำอัดลมใหญ่นะครับเราก็จะเจาะ ดูให้ กลางขวดนะครับ ครับเราใช้ มีดคัตเตอร์นะครับ กรีดที่กลางขวดนะครับ นี่ครับเรา กรีดเป็นกากบาทแบบนี้นะครับจากนั้นเราก็จะนำขวดเล็กนะครับ เอาใส่เข้าไปในขวดใหญ่แบบนี้นะครับ ส่วนขวดเล็กเราก็ทำการ เจาะรูเหมือนกันครับกากบาทเหมือนกันนะครับ ก็จะเจาะ2รูนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ก็ การทำก็ระมัดระวังมือด้วยนะครับ เล่นกับของมีคมนะครับ ครับเมื่อทำการเจาะได้ครับเราก็ทำการบีบ เพื่อที่จะเปิดรูนะครับตรงนี้เราก็จะใส่เหยื่อของเรานะครับ นะครับก็จะเป็นรูลักษณะนี้นะครับ นี่ครับก็ ทำง่ายๆนะครับ นี่ครับเมื่อได้มานะครับเราก็จะเอา ขวดเรานะครับขวดเล็กเราเลยครับ ยัดลงไปในรูก็จะได้มาลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเราก็จะทำการ เอาไปดักปลาซิวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อนะครับเดี๋ยวก็ ตอนดักผมจะบอกเคล็ดลับอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับส่วนเหยื่อที่เราจะนำมาล่อให้ปลาซิวเข้านะครับก็คือนี่ครับข้าวสุกนะครับ แล้วก็ กะปิ นำกะปินะครับมาคลุกกับข้าวสุก นี่ครับเมื่อปลาซิวเขาได้กินนะครับเขาก็จะเข้ามาในขวดเรานะครับ จากนั้นก็ ขยำนะครับคลุกเคล้ากันนะครับ นี่ครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับส่วน ปลายขวดแบบนี้ครับเราก็จะใช้ เชือกฟางครับผูกไว้ครับกันเวลา เราเอาไปดักแล้ว เขาจะไหลไปนะครับหรือลอยไป กลางบ่อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ไปทำการทดลอง ดักปลาซิวกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือบ่อนะครับที่ผมจะ นำมา ดักปลาซิวนะครับ นี่ครับก็ข้างล่างนะครับก็พอมีปลาซิวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการดักกันเลยนะครับ วิธีการดักครับเราก็จะเอาเหยื่อใส่ลงไปที่ขวดเล็กเรานะครับ นี่ครับแล้วก็ผูกเชือกไว้นะครับกัน น้ำนะครับเขาพัดไป กลางบ่อนะครับเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาทำการ มาดูกันใหม่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงครับเราก็จะมาทำการ มาดูของเรานะครับว่าปลาซิวนะครับเขาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เหยื่อเราด้วยนะครับก็ปลาซิวก็พอมีนะครับ ครับตอนนี้ปลาซิวนะครับก็ เห็นไหมครับก็เริ่มลอยตัวมาแล้วนะครับ ก็มาดูกันอีกทีนะครับว่า มีตัวปลาซิวนะครับ แล้วเขาจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ นี่ครับก็พอมีอยู่นะครับปลาซิวนะครับ ก็น่าจะเริ่มมานะครับคงจะได้กลิ่นนะครับ ครับเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับหลังจากที่ดักไว้1ชั่วโมงนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ในขวดของเรานะครับจะมีปลาซิวติด เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับเดี๋ยวถ้ายังติดไม่เยอะนะครับผมก็จะยังไม่เก็บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับเรามาดูขวดแรกนะครับ นี่ครับขวดแรกนะครับปลาซิวนะครับก็รู้สึกว่าจะ ติดอยู่นะครับแต่ว่าติดไม่เยอะนะครับแต่ว่า ก็ พอมีตัวนะครับ เอาวางไว้แบบนี้ก่อนนะครับนี่ครับปลาซิวก็ยังมีตัวอยู่นะครับ มาดูขวดที่2นะครับ ขวดนี้ไม่ค่อยติดนะครับ แต่ว่าวิธีการนี้ก็ได้ผลนะครับ นี่ครับปลาซิวก็มีเข้าอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าขวดแรกนะครับ ก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ครับเดี๋ยวเย็นๆเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับขวดที่3นะครับ โอ้ขวดนี้ ได้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า ก็โอเคนะครับ นะครับอยู่ข้างในนี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับกับดักวิธีนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่า ก็ยังมีปลาเข้ามาติดนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ใส่ได้หลาย อันนะครับ ก็พอได้กินนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมค่อยมายกนะครับ นี่ครับก็โอเคอยู่นะครับ ก็น่าจะรอเย็นๆนะครับ เพราะปลาซิวเขาอาจจะ กินอาหารตอนเย็น อันนี้ผมดักไว้กลางวันนะครับ ก็ อาจจะ ยังไม่ออกหากินเท่าไหร่นะครับสำหรับปลาซิวนะครับ นี่ครับก็สรุปนะครับกับดักเราวิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็อยู่ที่เหยื่อเราด้วยนะครับ ว่าปลาซิวเขาจะ มากินเหยื่อเราหรือเปล่านะครับ ถ้าว่า มากินแล้วก็ไม่พลาดนะครับ สำหรับกับดักวิธีนี้ทำง่ายๆนะครับ ก็เพื่อนๆลองทำแล้วก็เอาไปดักปลาซิวแถวข้างบ้านได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ